สวัสดีค่ะพบกับลินอินเจอร์มันีอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะที่เราอยู่ที่ฮัมบูกกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายค่ะที่เราจะอยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงนะคะเราทานมื้อเที่ยงเสร็จนะคะเราก็จะเดินทางกลับไปที่เมืองไลฟ์ซิกเลยนะคะไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราทําอะไรกันบ้างนะคะไปเลยค่ะ ใส่บูสเตอร์น่ารักจังเลยค่ะดูใส่คุกอันนี้มรูกนั่งตรงการกับหม,มามะนะคะอันนี้ให้หละดีนั่งค่ะเอนนตื่นแล้วนะคะทีโอตื่นแล้วนะทีโอสวัสดีตอนเช้าทุกคนก่อนทีโอสวัสดีช้าตอนเช้าครับ ชอบหน้าเลยอ่ะอีกชุดนึงใส่อีกไปนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรคะวันนี้เราจะทำกุ้งย่างเราไปย่างกุ้งม,มามา้าตอนสายสักครู่ไปตอกกุ้งในตู้แช่มา <c oughs> นี่นี่หัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่อสวัสดีสวัสดีเรายังมีชีวิตยอยู่ไหมไม่มีแล้ว <c oughs> วันนี้เราจะกินกุ้งย่างนะคะกระโดดกุกด้งกันเด้เห็นไหมบอกแลว้วมันยังมีชีวิตยอยู่ นี่ดูมันโอ้กอดน้ำจิ้มแล้วนะคะน้ำจิ้มกุ้งเผาใช่ค่ะกุ้งเผาจิ้มกุ้งเผาใส่ทุกอย่างใส่ไปก่อน วันนี้แม่ค้าขายนะคะไข่กุ้งเผาเหนื่อยมากเลยไปตกกุ้งม,มาเมาื่อเช้าเอาหวานแห้ใช่ไหมใช่ <laughs> หวานไปในที่ตู้เช่ ได,ดเ,เดี๋ยวลินพ่อพ<ะ>ี่ปิดลินจับเวลาเลยนะ,ะโอเคเอาเอา 3นาทีก <Ha. S 1> <Uh> no? ่อนแล้วถ e ึงหรือว่าเอากุ้งเข้าไปเลยวะอากาศดีนองสิมาลองสิจ้ะ Also das war vorher von dem Besitzer, der hat einen Partyraum gesehen, der hat wieder so einen aufgehen, das mit so einem Schaukelstuhl, weil plötzlich eine Frucht nach Der Vorteil ist, es ist halt schön fertig, gut, äh, Wasser, Neu, äh, alles was heizt ist, neu. Ja, du, das, ist das, geht nicht los, das ist das ganze Naturstelle, das muss ein halbes Vermögen gekostet haben. Die hatten Granitplatten da drin, ein halbes Vermögen, muss das es gekostet haben in der DDR. Weil das gab es ja irgendwo. Das ja erstmal irgendwo ran schaffen. Wahnsinn. Fliesen hatten die da drinnen, Gut, wir haben ja jetzt auch alles, was jetzt wieder war, neu gemacht. Sehr massiv, alles. Gebaut. Also da ist kein Busch, wie man halt kennt von der DDR. Ne? Mal schnell schnell hier mal gerade und

อร่อยไหมคะลูกอร่อยไหมเอเลนอร่อยไหมเอเลนก็อร่อยใช่ไหม

Oh. ไงเชียวโ,<า>โอมาเหรอ <c oughs> ดีใจไหม <c oughs> ดีใจเหรอ <c oughs> เดี๋ยวโอมาก็มารับนะถึงแล้วค่ะถึงบ้าคนคุณปู่คุณย่าของพี่โอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทานมื้อเย็นกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ Mach doch erstmal hier trocken, Mama, Mama. Mama. Hier, dann den Gurt ziehen. Dann und am Gurt ziehen. Und Nochmal. Ich. Da hinten habe ich auch noch recht. Oh, das ist sie. So schön, oh, Mama. Das sind schön, ne? Mhm. Das sind mehrjährige, Die kann man mehrere Jahre drin lassen. So wie Kölken und alles. Ja? ออกม,มาตั้งโต๊ะรอแล้วนะคะ<า>มื้อเย็นของพวกเราอากาศดีมากๆเลยค่ะขับรถมาถึงที่นี่นะคะ3ามชั่วโมงไม่ได้จอดเลยนะคะเพราะว่าทีโอลหลับมาน้องแล้วก็แล้วก็มาถึงเลย Muss ich das Fleisch klein schneiden? Muss die Mama das Fleisch klein schneiden für Tieren? Ja, kann ich machen. ถึงบ้านมาสองคนเขาก็ไปสำรวจในสวนกันนะคะหน้าที่หลักก็คือเก็บเก็บดอกสนที่หล่นค่ะคิดถึงบ้านจังเลยเมื่อกี้เข้าบ้านมานะคะก็มีเพื่อนบ้านเอาของพัสดุมาให้คะ่ะแต่ว่าเห็นหน้ากล่องแล้วเป็นของน้องโบนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันคะ่ะว่าเป็นอะไรนะคะ กล่องพัสดุมาส่งค่ะตอนที่ลิงไม่อยู่บ้านเนาะแล้วเมื่อกี้จอดรถอยู่นะคะแล้วเพื่อนบ้านก็เอามาให้นะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูเนาะคืออะไรนะคะถึงพี่สาวน้องโบนะคะ กาดก่อนนะเื่นทางไอซ์คนได <c oughs> การ์ดน่ารักจังเลยถึงพี่ีินสุขสันต์วันเกิดนะคะของขวัญอาจจะถึงย้อนหลังวันเกิดของพี่ัวขอให้พี่มีความสุขมากในทุกๆเรื่องขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ดีที่มีให้กันมา ขวัญอาจจะไม่ได้ชิ้นใหญ่อะไรมากมายแต่ยินดีมอบให้พี่สาวคนนี้นะคะหวังว่าพี่คงชอบน้องโบแอนคริสโตเฟอร์โอ้ยน่ารักมากเลยอะ่ะปพ้มใหนดูซิ เป็นขาตั้งเชิญเคียงค่ะอ่ารักมากถึงแล้วค่ะทุกคนเป็นขาตั้งเชิญเคียงแบบนี้น่ารักเนาะก็มีการสวยๆด้วยนะ ขอบคุณมากเลยน้องโบนี่ค่ะของขวัญที่น้องโบให้พี่น่ารักมากมากเลยขอบคุณอีกครั้งนะคะเป็นของขวัญที่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยไปนะคะแล้วก็เป็นของขวัญที่ถูกใจพี่มากๆเลยค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกําลังใจให้ลินแล้วก็พวกเราด้วยนะคะ ก็พบกับพวกเรานะคะในคลิปต่อๆไปแล้วก็คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลินก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย